พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก การงานอาชีพ
นักเรียนครับ การตัดสินใจเลือกประกอบอาชีพใดนั้นต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่างดังนี้นะครับ มาดูการสำรวจตนเองกันนะครับ การเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับตนเอง ต้องมีการสำรวจตนเองเกี่ยวกับความสนใจ ความสามารถ และทักษะความชำนาญเฉพาะตัว เพื่อนำมาใช้เป็นข้อมูลประกอบการวางแผน และตัดสินใจดังนี้นะครับ ความสนใจ ความสามารถ ทักษะ ความสนใจหมายถึงความชอบหรือความต้องการของแต่ละบุคคล ถ้ามีความชอบส่วนตัวหรือต้องการประกอบอาชีพใด ก็จะเกิดแรงจูงใจพยายามหาหนทางศึกษาเกี่ยวกับอาชีพนั้น และประกอบอาชีพนั้นให้ประสบความสำเร็จ เช่น ถ้าต้องการประกอบอาชีพแพทย์ เพราะเป็นอาชีพที่ช่วยเหลือคนได้ ก็จะพยายามศึกษาความรู้เกี่ยวกับสรีระของมนุษย์ โรค และวิธีการป้องกันโรคต่างๆแสวงหาสถานศึกษาที่เปิดรับสมัครนักศึกษาแพทย์ จนกระทั่งเรียนจบและสามารถประกอบอาชีพแพทย์ได้ในที่สุดนะครับ นักเรียนครับ การตัดสินใจเลือกประกอบอาชีพใดนั้นต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่างดังนี้นะครับ มาดูการสำรวจตนเองกันนะครับ การเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับตนเอง ต้องมีการสำรวจตนเองเกี่ยวกับความสนใจ ความสามารถ และทักษะความชำนาญเฉพาะตัวเพื่อนำมาใช้เป็นข้อมูลประกอบการวางแผน และตัดสินใจดังนี้นะครับ ความสนใจ ความสามารถ ทักษะ ความสามารถหมายถึงความรู้ของแต่ละบุคคลและผลของการปฏิบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่แสดงให้เห็นถึงคุณภาพ ประสิทธิภาพทางร่างกาย และสติปัญญา ซึ่งถ้าเรามีความสามารถทางด้านใด ก็จะช่วยส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความสามารถนั้นนะครับ ทักษะหมายถึงความชำนาญที่เกิดจากการฝึกปฏิบัติกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งบ่อยๆ จนสามารถปฏิบัติกิจกรรมนั้นได้คล่องแคล่วรวดเร็วและถูกต้อง ซึ่งถ้าเรามีทักษะด้านใดแล้ว ก็จะมีความมั่นใจและทำงานที่ต้องใช้ทักษะนั้นได้ดีนะครับ มาดูตัวอย่างความสามารถที่สัมพันธ์กับอาชีพกันนะครับ อาชีพวิศวกรช่างซ่อม ความสามารถชอบทำงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือ เครื่องใช้ เครื่องจักรกล สามารถหยิบจับและใช้เครื่องมือได้อย่างคล่องแคล่ว อาชีพนักคณิตศาสตร์ ครูสอนคณิตศาสตร์ พนักงานธนาคาร พนักงานบัญชี ชอบทำงานเกี่ยวกับตัวเลข การแก้ปัญหาเป็นลำดับขั้นตอน อาชีพนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย ความสามารถชอบทำการค้นหาความรู้ใหม่ๆ สนใจใคร่รู้เกี่ยวกับความเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นคนช่างสังเกต ช่างซักถาม และต้องการค้นหาคำตอบในสิ่งที่ตนสงสัย อาชีพ ค้าขาย นักการเมือง นักพูด ประชาสัมพันธ์ นักจัดรายการวิทยุ พิธีกร ความสามารถ ชอบที่จะพบปะผู้คน มีความสามารถในการพูดเพื่อเชิญชวนโน้มน้าวใจผู้อื่น อาชีพจิตรกร งานโฆษณา นักแสดง ความสามารถ ชอบทำงานในเชิงสร้างสรรค์ ใช้จินตนาการสร้างสรรค์ผลงานที่ออกมาเป็นรูปธรรมให้ผู้อื่นเข้าใจ ด้วยความประณีตสวยงาม อาชีพ นักเขียน บรรณาธิการ นักวิชาการ ครู อาจารย์ ความสามารถ ชอบทำงานเกี่ยวกับการค้นหาความรู้เรื่องราวต่างๆ จากการอ่านและถ่ายทอดความคิดเห็นด้วยการขีดเขียน อาชีพ นักดนตรี นักแสดง นักร้อง ความสามารถ ชอบทำงานเกี่ยวข้องกับจินตนาการ สร้างสรรค์เกี่ยวกับดนตรีและการแสดง อาชีพเกษตรกร ชาวประมง ความสามารถ ชอบปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ และได้ผลผลิตที่ดีจากการเอาใจใส่ดูแลรักษา อาชีพ แพทย์ พยาบาล พนักงานต้อนรับ ความสามารถ ชอบงานที่คอยช่วยเหลือ ให้ความสนใจ เอาใจใส่ดูแล และบริการผู้อื่น อาชีพ พนักงานธุรการ ความสามารถ ชอบงานที่อยู่ภายในอาคาร ซึ่งต้องการความละเอียดถี่ถ้วน แม่นยำ และงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆ อาชีพ นักกีฬา ชอบออกกำลังกาย เล่นกีฬาเป็นประจำ สนใจดูกีฬาทุกประเภท ร่างกายแข็งแรง